สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนกับหกนาที จริงๆแล้วก็เป็นของคืนวันเสาร์ ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือถ้าเป็นนับเวลาสากลก็ เข้าวันอาทิตย์แล้ว นะครับ วันนี้ผมมาอัดคลิป ตอนรอบดึกหน่อย จริงๆแล้ว ผมอัดคลิป ก่อนหน้านั้นแล้วหนึ่งคลิป และผมก็มาลองเปิดฟังดู ผมรู้สึก ไม่ค่อยชอบ ที่พูดออกไป ก็เลยลบทิ้งไปก่อนครับ ก็เลยหาตอนใหม่ ที่เราจะเล่าเรื่องราวต่างๆได้ ทดแทนไปก่อน บางครั้งการทำอะไรพวกนี้เนี่ย มันต้องมีอารมณ์ร่วมพอสมควร แล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่เรา สามารถปะติดปะต่อได้ พอสมควร การทำแบบเนี้ย พอดแคสต์ที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้เขียนสคริปต์เลยนะ ผมจดหัวข้อเป็นเรื่องราวไว้ บางทีก็เพิ่งนึกออก บางทีก็ลืม มันก็เลยต้องจดเอาไว้ ว่าเราจะเล่าเรื่องอะไร ที่เราเคยพบเจอมา แล้วเราเรื่องไหนเรา เรา เราจะเล่าก็ตามลำดับอะไรกันไปก็ว่ากันไป ผมไม่มีเขียนสคริปต์ว่าจะต้องเล่าเรื่องราวยังไงครับ ผมเล่าในแบบ ฉบับที่เป็นตัวผม อาจจะเล่าผิดบ้างถูกบ้าง พูดผิดบ้าง พูดถูกบ้างอะไรเงี้ย ก็ขออภัยและขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ มันเป็นการได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่ง และมันเป็นธรรมชาติเป็นตัวเองของผมเองในการเล่าเรื่องราว อาจไม่ใช่มืออาชีพอยู่แล้วครับ เราเป็นมือสมัครเล่น และผมก็ดีใจนะ ที่อย่างน้อยมีคนมาฟังคลิปที่ผมอัดไว้ จะมี ห้า คน หก คนแต่ละคลิป มีคลิปหนึ่งตกใจเพราะผมดีใจครับ มี สามสิบสาม ผู้ชม มีความสุขมาก แต่มันก็ติด น่าจะติดมีลิขสิทธิ์บางเพลงผมก็ไม่ซีเรียสครับ เดี๋ยวเราค่อยๆปรับปรุงแก้ไขกันใหม่ แต่ผมก็แค่นำเสนอเรื่องราวที่ สามารถเล่าได้ และก็ บอกกล่าว บอก บอกเหตุการณ์ต่างๆได้ในแบบ ที่ผมพอจำได้ แล้วก็ นึกออก นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ก็คือการผจญภัย ครั้งหนึ่ง ในวัยเด็ก นั่นก็คือ นี่ครับ กิ้งก่า เรื่องราวเป็นยังไงเหรอ ก็ตอนสมัยนั้นก็ยังอยู่จังหวัดลำปางอยู่ ก็ในละแวกบ้าน ข้างๆบ้านติดกัน บางทีก็ตะโกนข้ามมา เฮ้ยพรุ่งนี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นัดกันไปตึ๊ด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  ผมก็บอกโอเคว่าง ไม่ได้ไปไหน แล้วก็นัดมาเลยกี่โมงนู่นนี่นั่น แล้วเราก็รอ เฝ้ารอวันพรุ่งนี้ว่าเราจะไปท่องเที่ยวไหนกัน ตอนนั้นผมยังไม่มีจักรยานเลย แล้วก็เวลาไปไหนกับพวกเขา บางทีก็เดินไปกับพวกเขา ไปนู่นไปนี่ก็เดินกันไป เดินไกลหน่อยก็ไป แล้วก็ต้องกลับมากินข้าว ตอนกลางวัน ที่บ้าน บางครั้ง ผมก็ไปกินข้าวบ้านเพื่อน แถวนั้นเนี่ยเขากินข้าวเหนียวนะครับ อร่อยด้วยแล้วผมก็ชอบ แถวละแวกบ้านชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ อาหารการกินก็น้ำพริก ผัก ปลา อาจจะเป็นปลาย่าง ปลาทอด ไข่เจียว <laughs> หรือไม่ก็ประเภทที่เป็นหมู หมูทอดอะไรสมัยก่อนเป็น แต่ไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ หั่นชิ้นใหญ่เลย แล้วก็มาล้อมวงกินด้วยกัน แล้วก็ฉีก ฉีกกิน ฉีกกินเสร็จแล้วก็วางที่เหลือ แล้วก็มาฉีกกินกันต่อประมาณนั้นน่ะ แบบตามประสา ชาวบ้าน ผมไม่ใช่คนลำปาง ผมไม่ได้เกิดที่ลำปาง แต่ผม ตามพ่อมา ไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่นั่น <laughs> เหมือนผมเป็นคนทุกที่ครับ ที่มีพ่ออยู่ ผมก็อยู่ที่นั่น แล้วเวลาเขาคุยกันเนี่ย เด็กๆ ก็แน่นอนละพ่อแม่พวกเขาก็ต้องเป็นคนเหนืออยู่แล้วเนาะ บางทีเขาคุยกันภาษาเหนือ ผมก็มึนมึน <laughs> ไม่รู้เลยเขาคุยอะไรกัน อยู่ไปเรื่อยๆนานๆสักพักจนพอฟังออกรู้เรื่อง ผมอยู่ลำปางนี่นานมากเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กๆ ผมเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง ตั้งแต่อนุบาลเลย มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วจนถึง ประถมศึกษาปีที่หก ผมอยู่นั่นมาสิบกว่าปี แล้วผมก็ย้ายมาอยู่ที่ นครราชสีมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อเวลาผมอยู่ที่ลำปางเนี่ยเขาคุยเหนือมา ผมฟังไม่ออก เขาก็รู้ผมไม่ออกผมก็เขาก็พูดพยายามพูดไทยกับผมนี่แหละ เพราะปกติก็พูดไทยกันอยู่แล้วถ้าไม่มีคนพูดเหนือเขาพูดไทยได้อยู่แล้ว ผมก็พูดไทยต่อไปโต้ตอบไปโต้ตอบมา พอนานๆวันเข้าเริ่มซึมซับ เขาพูดเหนือออกเราก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง เหมือนที่เขาพูดกันรู้สองคำคิงกับฮานะคิงกับฮา ฮาบอกแล้วคิงบอกเชื่อ <laughs> ไอ้ยังก็บอกลูกอะไรอย่างเงี้ย คิงก็บอกทำตามฮาอะไรก็ไม่รู้ คุยกันชงลงเชงชงเชงแล้วก็บางทีทะเลาะกันภาษาเหนือ ขำๆดีครับสนุกสนุก เพลินดีเวลาฟังเขาพูดกันภาษาเหนือ แล้วเวลาเขาด่ากันภาษาเหนือ มันน่ารักยิ่งเด็กๆด่ากันนี่โอ้ยอาจารย์เง่าบักจาดเง่าบักวอก <laughs> ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กมันหัวเราะดี เออ มันปึกแท้อะไรเงี้ย <laughs> นั่นคือเด็กๆแล้วเราก็ เออ แล้วก็เราเราก็ฟังไปเลยนะครับ ผมก็พอนึกออกบางทีไม่รู้ว่าภาษาเหนือภาษาอีสานผมก็ มึนแล้วครับ แต่ผมก็ โอเคพอถึงวันนัดเราจะเจอกัน แต่ละคนนี่โหเตรียมอุปกรณ์มาเลยนะ ทุกคนมีหนังสติ๊กคนละหนึ่งอันเลย บางคนก็ถือมาบางคนก็เหน็บเอว บางคนก็สะพายคอ แล้วเท่านั้นไม่พอ มีกระติบ ตอนแรกผมว่าเป็นกระติบใส่ข้าว จริงแล้วไม่ใช่เป็นกระติบเปล่าๆแล้วก็จะมีถุงพลาสติก อื่นๆที่เด็กบางคนก็ใส่หมวกไป แต่วันนั้นทุกคนไม่เอาจักรยานไป ทุกคนเดินมา เราก็เดินไปเราไม่รู้เลยว่า จะไปป่าตรงไหนไปทำอะไร จนผมมารู้ตอนหลังว่า เข้าป่าไปหากิ้งก่า ผมไม่มีอุปกรณ์ติดตัวไปเลย มีแค่เสื้อกางเกงรองเท้าแตะ ทุกคนก็แต่งตัวเหมือนกันแบบเนี้ย แต่ผมไม่มีอุปกรณ์ที่เหลือ และผมก็ไม่เคยคิดจะใช้มันด้วยอะ ไม่เคยคิดว่าจะใช้หนังสติ๊กไปทำอะไร ผมก็เลยไม่ไม่ได้อยากมีหนังสติ๊ก แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปทำอะไรแบบเขา เราก็แค่ไปรวมกลุ่มกับเขา พอถึงกำหนดเดินทางทุกคนมากันครบละ อาจจะมีผู้หญิงสักสองคน นอกนั้นก็ผู้ชายหมดเลยห้าหกคน แล้วเราก็เดินทางไป จำไม่ได้ครับไปทางไหน เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ไกลพอสมควร แล้วรู้สึกผมว่าไกลพอสมควร จนเรามองเห็นละต้นไม้ใหญ่ๆ เหมือนอยู่กลางป่า ไม่มีบ้านผู้คนละ เราก็ยังเดินเข้าไปต่อเรื่อยๆ แล้วพอเดินไปถึงเนี่ยบางคนก็วิ่งนำหน้าเลย ผมอยู่หลังสุด บางคนก็เดินนำหน้าผม บางคนก็วิ่งไปจนถึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แต่ก่อนจะถึงนั้นนะมันจะมีแอ่งน้ำอยู่แอ่งหนึ่ง เหมือนมันเป็นน้ำขังอะ แล้วเชื่อไหมว่าผมคนสุดท้ายที่ไปเหยียบ ผมไม่รู้หรอกว่าในแอ่งน้ำอ่ะมันลึกไม่ลึก แต่มันไม่ลึกครับ เหมือนว่าเป็นน้ำขัง เหมือนเป็นมันเป็นดินใช่ไหม เวลาฝนตกเนี่ย แล้วน้ำก็จะขังเป็นแอ่งเล็กๆ ผมก็เหยียบไปเลย ผมจำได้เลยว่าตอนผมเหยียบเท้าขวาผมลงน้ำไป ทุกคนก่อนหน้านั้นที่ผ่านผมน่ะ บางคนก็เหยียบน้ำนะครับ เหยียบน้ำในแอ่งนั่นแหละ น้ำก็กระเพื่อมไปกระเพื่อมมากระเพื่อมไปกระเพื่อมมา น้ำก็ยังไม่หมดในแอ่งนั้น ก็ยังอยู่ในแอ่ง และผมคนสุดท้ายเดินเข้าไปเหยียบสุดท้าย เชื่อไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พอผมเหยียบไปปุ๊บ แล้วก้าวขาขึ้นไปวิ่งต่อ หันหลังมองมา งูอยู่ในน้ำครับ <laughs> ไม่รู้งูอะไร แล้วมันก็เลื้อยจากแอ่งน้ำนั้นน่ะ ขึ้นบก เลื้อยเข้าป่าเข้าต้นไม้ไป ผมละตกใจมากเลย โอ้โชคดีที่มันไม่กัดผม และผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืองูอะไร คนอื่นที่นำหน้าผมไปได้เหยียบแอ่งน้ำ ทุกคนไม่เห็น และก็โชคดีว่าทุกคนไม่ได้เหยียบงู หรืออาจจะเหยียบไปแล้ว แล้วมันก็ตกใจ มันอาจจะคิดอะไรไม่ออกก็ได้ <laughs> มันมึน อะไรวะ กูอยู่ดีๆ เหยียบทำไมเนี่ย ขาแรกผ่านไป กำลังจะได้เหมือนอาจจะแบบสงบ เจอขาสองขาสามขาสี่ <laughs> งูคงบอกว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่แล้ว กำลังจะไป ผมไปซ้ำคนสุดท้าย <laughs> อันนี้คือพูดขำๆไว้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า งูมันคิดอะไรหรือเปล่า แล้วมันก็เลื้อยไป ขึ้นจากแอ่งน้ำ เข้าต้นไม้ เข้าอะไรไป พอทุกคนไปถึงต้นไม้ ผมก็บอก โห เมื่อกี้เจองูในแอ่ง เหยียบ เหยียบงูกันหรือเปล่าอะไรนู่นนี่ มันบอก โอ้ ไม่เห็นนะ แล้วก็ก็บอกว่า เอ้ย บ่ฮื้อ บ่หัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอก โอ้ ไม่เป็นไรก็โชคดี โอเค สักพักหนึ่งพอครบทุกคนแบบ รวมตัวกันได้สักพัก แล้วก็ ถึงเวลาเริ่มดำเนินการ คนที่นำก็บอกว่า นั่นไง ผมก็ถามแบบไหนกิ้งก่า นั่นไง นั่นไง โอ้โห เชื่อไหมครับว่า ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นต้นเดียวนะ กิ้งก่าเยอะมาก ผมไม่เคยเห็นกิ้งก่าอยู่บนต้นไม้เยอะขนาดนี้มาก่อน ไม่ได้เยอะแบบเป็นร้อยๆเลยนะครับ แต่ว่ากิ่งนั้นก็เจอ ตรงนั้นก็เจอ ตรงนี้ก็เจอ แล้วที่ผมชอบมากเลยครับ ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการอะไรสักอย่าง ผมเห็นกิ้งก่าหลายแบบมากนะ บางตัวก็เป็นสีน้ำตาลธรรมดา ตัวเล็กๆหน่อย โอ้บางตัวตัวใหญ่สีน้ำตาลก็จริง แต่ตรงส่วนหัวมันน่ะ มีทั้งสีเขียว บางตัวก็เป็นสีฟ้าเข้ม สวยงามมาก แล้วมันจะมีหงอนหรืออะไรนะ ตรงแหลมๆบนหัว ตัวเมียก็อาจจะมีบ้างมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด หรือไม่มีก็ได้ ผมจำไม่ได้ละ แต่รู้ว่าตัวผู้สวยมาก ตัวนั้นตัวผู้บอกเนี่ย ตัวผู้ให้ตัวเมีย สีมันจะสวยสดใส แล้วมันเป็นตัวใหญ่ แล้วกิ้งก่าเนี่ย เวลามัน มันเห็นอะไรมาหรืออะไรก็ตามผมไม่รู้อะ มันจะผงกหัว งึกงึกงักงัก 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 <laughs> มันเป็นยังไงยังงัก งึกงึกงักงัก อะไรเงี้ย ไม่ได้เมามานะครับ แต่ว่า <laughs> มันผงกหัว <laughs> ทั้งกิ้งก่าตัวหัวเขียวหรือกิ้งก่าหัวฟ้า มันก็ผงกหัวเหมือนกัน แต่ไอตัวเล็กๆที่เป็นสีน้ำตาลล้วนเลยเนี่ย มันไม่ผงกหัวเหมือนตัวผู้ มันก็เฉยๆ มันก็เกาะกิ่งไม้ของมันก็อยู่ปกติไป มันคงไม่รู้หรอกครับว่าพวกผมมาทำอะไรกัน ถ้ามันรู้อ่ะ ผมว่ามันคงหนีหายไปหมดแล้ว ผมเห็นแล้วผมก็ยังชอบเพราะว่าสีมันสวย มันเป็นสีตั้งแต่ปากจนหัวมาถึงประมาณเลยลำคอมาหน่อยนึง แล้วบางตัวนะครับ มันจะสียาวลงมาถึงหลังถึงหาง ตรงหาง หาง หาง ไม่มั่นใจว่าสี สีน้ำตาลหรือว่าตามสีลำตัว แต่ขาตัวนี่สีเดียวกันเลยครับ บางตัวก็เขียวก็เขียว ลายลาย บางตัวสีฟ้าก็สีเป็นฟ้าลายลาย บางตัวสีน้ำตาลก็น้ำตาลไปเลยทั้งตัว หรือบางตัวอาจจะเป็นแค่สีตรงส่วนหัวมาถึงคอ แล้วที่เหลือเป็นน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้เลย แต่มันก็ประมาณนั้นอ่ะ ปนๆกันกิ้งก่าบ้านเราอ่ะ ที่เราเห็นทั่วๆไปอ่ะ มันก็คงจะเป็นประมาณนั้นแหละ คงไม่แตกต่างกันมากครับ แต่ที่ผมชอบก็คือสีของมัน สวยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า สวย ผมเลยชอบเรียกว่ากิ้งก่าหัวเขียว ทั้งๆที่บางตัวสีฟ้า แต่ว่าหัวเขียวแล้วมันแบบ ส่วนใหญ่ฟ้าอมเขียวเขียวอมฟ้าอะไรเงี้ย มันก็คือสวยของมันไปแบบตามสไตล์มัน แล้วตัวมันใหญ่ พอถึงเวลาชื่นชมมันสักพัก เด็กน้อยบางคนก็เริ่มดำเนินการแล้วครับ หนังสติ๊ก ก้อนหิน เล็งตัวกิ้งก่าที่จะเอา ผมรู้เลยว่าเขาอ๋อ มาล่ากิ้งก่าแบบนี้นี่เอง แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับ บางคนเออ ถือไม้ ไม้ยาวๆ แล้วก็ผูกเชือกคอ ผูกเชือกห้อยลงมา เหมือน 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 เหมือนเป็นบ่วงสักอย่าง มันคืออุปกรณ์ในการล่ากิ้งก่า ก็จะมีหนังสติ๊ก แล้วก็ไม้ที่ทำเป็นบ่วง ในการล่ากิ้งก่า แล้วผมจะมาเล่าตอนต่อไปสำหรับกิ้งก่านะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ